ผลประกอบการในไตรมาส 3 ของ NVIDIA นั้นเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ และทำให้ความกังวลเรื่องของฟองสบู่ AI นั้นลดลงไปด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวานนี้นะครับหลังตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปิดนะครับเจนเซ่นหวง CEO ของ NVIDIA นั้นได้ออกมาประกาศผลประกอบการนะครับ ซึ่งทั่วโลกนั้นก็จับตา เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นมีความกังวลอย่างมากนะครับว่า AI นั้นจะเป็นการลงทุนที่เข้าสู่โหมดฟองสบู่นะครับทำให้ก่อนหน้านี้นั้นหุ้นของ NVIDIA ก็ปรับตัวลดลงมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และ S&P 500 ก็ปรับตัวลดลงไปด้วยนะครับจากความกังวลเรื่องนี้ แต่ว่าผลประกอบการของ NVIDIA นั้นประกาศออกมานั้นสดใสทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ความกังวลเรื่องนี้นั้นหายไปนะครับ NVIDIA นั้นประกาศนะครับว่าไตรมาสที่ 3 นั้นทำรายได้ไปกว่า 57,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์นั้นคาดการไว้ที่ประมาณ 52,000 53,000 ดอลลาร์สหรัฐนั้นค่อนข้างที่จะมากนะครับ รายได้นั้นเติบโตขึ้น ถ้าเกิดว่าคิดเป็นไตรมาสต่อไตรมาสนั้นโต 22%นะครับ แล้วคิดเป็น year on year ก็โตที่ 62%การเติบโตที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาจากรายได้ที่แข็งแกร่งของการเติบโตในส่วนของ Data Center นะครับ ก็โตไปกว่า ส่วนนี้นั้นเป็นรายได้กว่า 51,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ถือว่าเป็นรายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทเลย ในขณะที่ gaming ก็กวาดรายได้ไปอีก 4,300 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็เติบโตมากกว่าที่นักวิเคราะห์มองนะครับ ส่วนสำคัญเลยก็คือ EPS นะครับ หรือว่ากำไรต่อหุ้นนั้นก็โตขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 1.30 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นแล้วนะครับ หลังจากที่นักวิเคราะห์นั้นคาดไว้ที่ประมาณ 1.26 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นเท่านั้น การเติบโตแบบนี้นะครับ ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ เจนเซ่นหวง CEO ของบริษัทนั้นบอกนะครับว่าเขายังไม่เห็นเลยนะครับว่าจะเกิดสัญญาณเรื่องของฟองสบู่ AI ยังไงนะครับ เพราะว่าเฉพาะรายได้ของ NVIDIA ที่รออยู่เป็น backlog นั้นก็กว่า 5 แสนล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในรายได้ของหลาย ๆ บริษัทที่ลงทุนเรื่อง AI นั้นก็กำลังจะเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ เจนเซ่นหวงยังพูดถึง Blackwell นะครับ ซึ่งเป็นชิประดับ Advanced นะครับที่มีความสามารถในการประมวลผลสูงนะครับ จนสหรัฐนั้นไม่ให้ส่งออกไปที่จีน บอกว่าชิปตัวนี้นั้นมียอดจองเข้ามาแบบทะลักทลายนะครับ ขายหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไม่มีสล็อตกำลังผลิตเหลือนะครับ แล้วก็บอกว่าโลกนั้นกำลังขับเคลื่อนด้วย AI เต็มที่นะครับ เปลี่ยนจาก CPU ที่เคย ขับเคลื่อนคอมพิวเตอร์นะครับมาเป็น GPU นะครับที่กำลังขับเคลื่อน Data Center แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนโลกนี้นะครับให้ขับเคลื่อนด้วย AI นะครับ เจนเซ่นหวงก็ยังมีมุมมองที่ดีนะครับเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 นะครับก็บอกว่า ก็จาก backlog จากยอดคำสั่งซื้อที่มีนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของ NVIDIA นั้นโตต่อเนื่องนะครับในขณะที่นักวิเคราะห์ก็มองว่ารายได้ที่4ไตรมาสที่ 4 นั้นรายได้นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 62,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ต้องมาดูนะครับว่าการเติบโตแบบนี้นะครับของ